สวัสดีครับ คุยหลังเกมกับ Friend Sport วันนี้เราจะขอพาเพื่อนๆมาคุยหลังเกมที่ Manchester United บุกออกไปแพ้วัตฟอร์ดมาเละเทะสี่ประตูต่อหนึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาชำแหละนะโอเล่กันแล้วก็มาชำแหละทีมแมนยูกันนะครับว่ามีจุดผิดพลาดอะไรตอนไหนแล้วก็ควรจะได้อยู่ต่อไหม แล้วถ้าปลดเนี่ยใครจะมาแทนในเมื่อตอนนี้ไม่มีโค้ชฝีมือดีอยู่ในตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาคุยถึงปัญหาแล้วก็การแก้ไขในอนาคตนะครับ ก่อนอื่นเริ่มต้นก็คือวันเนี้ยก่อนเกมการแข่งขันเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีข่าวออกมาสัก สองสาม วันแล้วว่าเกมนี้เหมือนโอเลกุนาโซชาบอกว่าจะให้โอกาสดอนนี่ฟานเดอร์เบกได้ลงสนาม นะครับมันก็ประจวบเหมาะพอดีกับการที่ปอป็อกบาโดนใบแดงแล้วก็ล่าสุดไปเล่นกับทีมชาติก็มีอาการบาดเจ็บ ตอนนี้มันเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับว่า ทำไมโอเลกุนาโซชาถึงไม่ใช้งานดอนนี่ฟานเดอร์เบกเป็นตัวจริง ทั้งๆที่ทีมที่เจอเนี่ยไม่ใช่ทีมเชลซีไม่ใช่ทีมสเปอร์ไม่ใช่ทีมเชลอาร์เซนอลไม่ใช่ลิเวอร์พูลไม่ใช่แมนซิตี้ คือมันไม่ใช่ทีมใหญ่ที่คุณจะต้องกลัวขนาดนั้น นะครับ ทำไมคุณไม่เลือกใช้ฟันเดอร์เบกคู่มาติดทำไมคุณไม่เลือกใช้ ฟันเดอร์เบกแม็กโทมิเน่บ้าง คุณเลือกผลลัพธ์เดิม เออคุณเลือกโจทย์เดิมผลลัพธ์มันก็ออกมาเหมือนเดิมครับ แต่อาจจะบอกว่าวันนี้นักเตะเราเล่นต่ำกว่ามาตรฐานหลายคนนะครับยกเว้นที่เห็นมาตรฐานยังพอไปวัดไปวาได้ก็จะมีพี่โดนะครับซันโช แล้วก็ เด เค อาร์ เด เค อาร์ เนี่ยตอนแรกอ่ะถือว่าเล่นดีนะครับแต่ว่ามามาพลาดผมไม่จำไม่ได้ว่าเป็นลูกที่สามหรือลูกที่สี่ที่ไม่ได้ปิดเสาแรกเนาะแต่ก็มันว่าไม่ได้อะครับเพราะว่าโอ้โหเซฟมาขนาดนี้แล้วเพื่อนไม่ช่วยเลยต้องบอกอย่างนี้ว่าเพื่อนไม่ช่วยเลย กลับทำเสียเพิ่มอีกต่างหากนะครับ พอมาถึง รูปเกมจริงๆอ่ะอันนี้เรามาดูเกมจริงๆในเก้าสิบนาทีครึ่งแรกเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าแมนยูสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ต่อบอลไม่ขึ้น ทำเกมไม่ได้บอลสเปะสปะเตะโฉงชางวันนี้บูโน่เนี่ยทำโฉงชางจนเสียจุดโทษนะครับ สร้างสรรค์เกมไม่ได้พอบอลมันไปถึงหน้าไม่ได้พี่โดไม่ได้เล่นบอลก็ก็ทำอะไรลำบาก แรดฟอร์ดก็พอจะได้ลากอยู่สัก สองสาม จังหวะแต่พอถึงเวลาก็หมดโอกาสเพราะว่า ผู้เล่นเขาก็เข้า pressing บีบไวนะครับ มันก็เละ นะซันโชพอได้วิ่งไปเปิดบ้างพอได้พอได้เล่นลูกบ้างแต่ก็อย่างที่บอกว่าพอบอลมันไม่เป็นเกมแล้วเนี่ยผลสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ บอร์ดบริหารชุดนี้ของ Manchester United เนี่ยเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าทีมเป็นหลัก แล้วในเมื่อโอเลกุนาโซชายังทำทำทีมมีลุ้น ฟุตบอล ยู ซี แอล อยู่ ยังทำทีมมีโอกาสได้ติดหนึ่งในสี่อยู่มันก็ยังไม่เสียหายค่าเขาเรียกอะไรอ่ะได้ค่าลิขสิทธิ์อะไรทั้งหลายทั้งหมดทั้งหมดของมวลของมันอ่ะ มันก็ยังไม่เสีย มันก็ยังได้อยู่มันก็เลือกที่จะไม่ปลดดิครับเพราะปลดทำไมปลดโซชามันเสียค่าส่วนต่างชดเชยที่จะต้องจ่ายให้ไปมันก็ไม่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 ปลด ทีเนี้ยพอไม่ปลดเนี่ยโอเลกุนาโซชาก็ควรจะมีจิตใต้สำนึกนิดนึงว่า แหมกูทำทีมไม่ไหวแล้วอะ ต้องให้คนอื่นมาทำแทน ก็ต้องลาออกครับแต่ผมเชื่อว่าเนี่ยจบเกมเนี้ย ผมว่าภายในพรุ่งนี้เย็นๆบ่ายๆเนี่ยหรือดีไม่ดีเนี่ยเวลาเนี่ยดีไม่ดีก็คืนนี้ครับ อาจจะมีข่าวโอเลกุนาโซชาเนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งแล้วเพราะว่า มันไม่ใช่ทีมใหญ่อะครับ คุณแพ้วัตฟอร์ดเละเทะวัตฟอร์ดอยู่อันดับที่สิบเจ็ดคุณแพ้วัตฟอร์ดแบบ สี่หนึ่ง แบบสู้ไม่ได้ คุณอย่ามาอ้างนะครับว่าตัวคุณโดนใบแดงเพราะคุณโดนใบแดงอะช่วงท้ายแล้ว ต่อให้ไม่โดนใบแดงผมก็เชื่อว่าตีเสมอไม่ได้ นะครับ มันหมดความชอบธรรมไปนั่งนานแล้วอย่างที่บอกว่าผมอาจจะพูดเหมือนหลายๆเพจเนาะว่า โซชาเนี่ยควรจะออกตั้งแต่ที่แพ้ลิเวอร์พูล ห้าศูนย์ แล้วไม่ควรจะลากมาอยู่ที่ว่าชนะสเปอร์มาแพ้แมนซีนะครับ มาแพ้ทีมนู้นทีมนี้เข้าไปอีกเนี่ยมันมันไม่ควรจะลากมาถึงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าแมนยู ไม่มีทรงนะครับตอนนี้ต้องบอกงี้ว่าบอลไม่มีทรงห่วยกว่าตอนเดวิดมอยอีกนะครับถ้าผมคิดอย่างนี้นะ เพราะตัวนักเตะคุณดีกว่า นะครับคุณมีนักเตะระดับคริสเตียโนโรนัลโดคุณมีนักเตะระดับบรูโน่นะครับ คุณมีนักเตะที่ดีอยู่ในทีมเยอะแยะเลยอะ แต่คุณทำทีมโคตรห่วยเลยผมเชื่อว่าถ้ามอยมีโรนัลโดจะไม่ได้ออกทะเลขนาดนี้ผมเชื่อว่าถ้ามูรินโญ่มีโรนัลโดก็จะไม่ออกทะเลขนาดนี้หรือถ้าเฟนฟันเกาอ่ะ ถ้ามีโรนัลโดก็จะไม่ออกทะเลขนาดนี้ นะครับ ถ้าเป็นโค้ชคนอื่นผมว่าอาจจะได้เห็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกได้ลงมากกว่าเฟร็ดหรือแม็กโทมิเน่นะครับ แต่ความรู้สึกเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าบอร์ดบริหารที่อังกฤษของแมนยูเนี่ยเขาจะรู้สึกเหมือนเราไหม นะครับ สุดท้ายเราก็ได้แต่นั่งเชียร์กันอยู่อย่างเงี้ยครับว่าถ้ามันไม่ดีขึ้นก็คงต้องจะบอกไงผมไม่เคยแช่งให้ทีมตัวเองแพ้เนาะคือก็ก็ดูกันเป็นนัดต่อนัดนะฮะแต่พอลงไปเล่นแล้วมันไม่ work มันไม่ดีผมก็คิดในใจว่าเออแพ้แม่งเถอะไอ้เหี้ยนี่จะได้ออกสักทีนึงแต่ผลสุดท้ายแม่งแพ้แพ้ไปแล้วแพ้ ห้าศูนย์ ก็แล้วแพ้ สองศูนย์ ก็แล้ว นี่แพ้ สี่หนึ่ง ถ้าแม่งยังไม่ออกอีกก็โอ้โหสุดๆแล้วครับ อย่างน้อยๆถ้าสิ่งหนึ่งที่อยากเห็นคืออยากให้แมนยูเนี่ยเปลี่ยนผู้จัดการทีมจะไปเอาใครมาก่อนก็ได้ครับชั่วโมงนี้ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยหมูลูนี่ก็ได้ครับตอนนี้ที่อยู่ดาร์บี้เนี่ยผมเชื่อว่าดาร์บี้อ่ะ เเขาให้อยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าเขาก็มีปัญหาเรื่องการเงิน ไปหิ้วมาก่อนครับหรือถ้าคุณไม่พอใจเอ้ยกูเสียตังค์อีกแล้วไม่เอา คุณก็ปลดโซชาไปก่อนเอาคาริกขึ้นมาแทนก็ได้ครับหรือจะเอาใครเข้ามาก่อนตอนนี้คือ ให้มันมาพยุงทีมให้มันดีกว่านี้ก่อน แต่ผมผมมองเห็นอยู่แค่สองคนนะตอนนี้ก็คือผมเห็นแค่รูนี่นะครับ กับคาริก แต่คาริกอะผมก็ว่าอาจจะออกเชิงเดียวกับโซชา ผมอยากเห็นเสี่ยหมูรูนี่มากกว่าผมว่าน่าจะยังพอมีอิทธิพลในห้องแต่งตัวอยู่บ้างเพราะว่าทั้งโรนัลโดและรูนี่เนี่ยเขาเคยเล่นร่วมกันมาผมว่ามันน่าจะมี Impact อะไรกับเกมบ้าง นะครับแล้วนักเตะอย่างที่เหลืออย่างป็อกบาวาลานหรือว่าที่ยังอยู่อยู่กันเนี่ยผมว่ามัน มันก็คงจะ happy กับการที่ มีอดีตนักเตะที่เคยสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับทีมเนี่ยมาเป็นผู้จัดการทีมแล้วมาช่วยกันพยุงไปก่อน ให้สิ้นฤดูกาลไปก่อน ให้สิ้นฤดูกาลในที่นี้คือให้พยุงไปติด top four ให้ได้ หรือว่าคว้าแชมป์อะไรสักแชมป์หนึ่งก็ได้ แล้วมาดูผลงานกันอีกทีหนึ่งแต่ คำว่าดูผลงานในที่นี้ไม่ใช่ว่าจะให้คุมต่อนะ สมมุติว่าถ้าต่อให้ลูนี่ทำดีผมก็ไม่อยากให้คุมต่อนะครับ มันควรจะต้องหา ผู้จัดการทีมที่ระยะยาวที่ดีจริงๆก่อน ในตอนนี้ มันมีตัวเลือกอยู่ที่เพื่อนๆพูดกันมาหลายเพจ หรือว่าหลายคนสื่อหลายสำนักก็จะบอกมาว่ามีเอาที่พอเป็นไปได้ก่อนนะครับ เอริกเทนฮากของอาแจ็กซ์นะครับลุยส์เอลิเก้โรเบโตมันชินีนะครับ ซีนาดินซีดานนะครับโปเชติโน นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวหักก่อนเลยครับซีดานเนี่ยผมเชื่อว่าผมก็พูดไปสัก สองสาม ครั้งแล้วแหละว่า ซีดานเนี่ยผมว่าเขาไม่มาคุมแมนยูหรอกเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขา เขาลอยตัวเหมือนเซอร์เล็กไปแล้ว ไม่มีโค้ชคนไหนทำคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สามปีติดนะครับเหมือนเขาขึ้นหิ้งไปแล้วเขาอยู่กับเรอัลมาดริดมาแล้วเขาไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับ Manchester United เขาก็ไม่มีความจำเป็นที่จะมาต้องมาคุมแมนยูเนาะก็ แล้วเขารอคุมทีมชาติฝรั่งเศสดีกว่า เพราะว่าคาดว่าพอฝรั่งเศสเนี่ย ฟุตบอลโลกครั้งนี้น่าจะเป็นการคุมทีมครั้งสุดท้ายของดิดิเย่เดชองละ ผมว่าซีดานน่าจะไปรับช่วงต่อ นะครับส่วนเอริกเทนฮาก ก็เขากำลังดีกับอาแจกอยู่อ่ะผมก็เชื่อว่าเขาก็ไม่มารับเผือกร้อนชิ้นนี้หรอกเขาก็คงจะขออยู่คุมอาแจกให้จบไปก่อน นะครับ โปเชติโน่ก็เหมือนกันเพราะว่าคุมทีมระดับปารีสนะครับมันมีลุ้นแชมป์อยู่แล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาคุมทีมแมนยูต่อ เพราะว่าตอนนี้ในปารีสเนี่ยมีทั้งเมสซี่เนย์มาร์นะครับเอ็มบัปเป้ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องมาคุมแมนยูตอนนี้ครับ พอตก็อยู่นู่นก่อนแล้วสิ้นฤดูกาลก็ค่อยว่ากันนะครับนอกจากว่าเขาโดนปลดก่อน อีกคนนึงโรเบโตมันชินี อันเนี้ยมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าโรเบโตมันชินีตอนนี้เขาเป็นกุนซือทีมชาติอิตาลีแต่อิตาลีตอนนี้มันมีโอกาสที่จะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกปีหน้าสูง ผมเชื่อว่าถ้าตอนรอบเพย์ออฟเนี่ยที่ไปเตะกันต่อเนี่ยผมว่าไม่แน่ใจว่าเป็นต้นปีหรืออะไรเนาะ แล้วถ้าอิตาลีไม่ได้ไปฟุตบอลโลกเนี่ยผมว่าโรเบโตมันชินีจะถูกปลดออกจากตำแหน่งแต่จนถึงตอนนั้นน่ะผมก็ไม่แน่ใจว่าแมนยูอ่ะจะรอให้โซชาไปจนถึงตอนนู้นหรือว่าจะปลดก่อนแล้วตั้งคนอื่นมาแล้วไปเจรจาก่อนอันนี้เป็นเป็นเรื่องของอนาคตผมเดาไม่ได้แต่คาดว่าถ้าจะมีโอกาสที่สุดก็ เร็วที่สุดนะครับก็อาจจะเป็นโรเบโตมันชินี ส่วนลุยส์เอลิเก้เหมือนกันครับคุมทีมชาติสเปน ก็คงไม่มาเขาก็คงต้องพาทีมชาติสเปนไปบอลโลกให้เรียบร้อยก่อนซึ่งอีกทีก็คืออีกปีหน้าก็คือมันไม่ใช่ซีซั่นหน้ามันก็จะเป็นอีกปีหนึ่งเลยนะครับ มันก็จะลำบากขึ้นไปอีกเนาะ แล้วตอนนี้กุนซือคนอื่นก็ผมก็ยังมองไม่เห็นนะว่าใคร อย่างที่บอกมันเป็นความผิดพลาดของบอร์ดบริหารที่ไม่ยอมปลดตั้งแต่แมตช์ที่แพ้ลิเวอร์พูล ห้าศูนย์ คือถ้าปลดตั้งแต่แมตช์นั้นน่ะตอนนั้นในตลาดยังมีอันโตนิโอคอนเต้อยู่ ผมเชื่อว่าถ้าคอนเต้มาคุมแมนยูเนี่ย ผมเชื่อว่าแมตช์ที่เจอเนี่ยล่าสุดที่เราเจอใครมามั่งเนี่ยทั้งแมนซิตี้นู่นนี่นั่นเนี่ย มันจะไม่ออกทะเลขนาดนี้ครับ อย่างน้อยอ่ะผมว่าเกมนี้วัตฟอร์ดยังไงไม่ขี้ก็ตดนะครับ ต้องมี สองสาม เม็ดขึ้น เห็นมีข่าวว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยร้องเพลงไล่โอเลกุนาโซชาในสนามแล้วครับวันนี้ ซึ่งหายากนะครับที่แฟนบอลที่อังกฤษจะแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะร้องเพลงเชียร์แบบไม่ใช่บอกร้องเพลงเชียร์ร้องเพลงไล่กันตรงๆขนาดนี้เพราะว่าโซชาก็ถือว่าเป็นฮีโร่คนหนึ่งของแฟนแมนยูอ่ะแต่อย่างที่บอกครับมันไม่ใช่แค่แฟนบอลในเมืองไทยแฟนบอลเมืองนอกเขาก็มีคนที่ที่คิดว่าโซชาไม่รอดขนาดริโอเฟอร์ดินานด์ที่เป็นเพื่อนร่วมทีมกันมาก็ยังบอกเลยว่าไม่ไหวแล้วครับก็ควรจะต้องไปได้แล้วถ้าเป็นผมนะถ้าทำได้นะครึ่งแรกนะผมเป็นโซชาผมประกาศลาออกเลยครับเพราะทำทีมเหี้ยจริงครับครึ่งแรกที่โดนนำอยู่ สองศูนย์ เนี่ยขอใช้คำหยาบเลยครับ เล่นมาไม่แดกเลยครับโอ้โหหมดทรงครับเกมเกมกับลิเวอร์พูลอ่ะหมดทรงพอเข้าใจได้นะครับเพราะลิเวอร์พูลเป็นบอลฟุตบอลเฮฟวี่เมทัล เจอร์เกนคล็อปเขาทำทีมบุกอย่างนั้นอยู่แล้วแต่นี่วัตฟอร์ดครับมึงไม่มึงไม่ได้เจอทีมบาเยิร์นครับมึงไม่ได้เจอทีมบาร์เซโลนาครับมึงไม่ได้เจอทีมเรอัลมาดริดครับมึงไม่ได้เจอเชลซีไม่ได้เจอแมนซิตี้ไม่ได้เจอลิเวอร์พูลครับมึงเจอวัตฟอร์ดครับวัตฟอร์ดอยู่ที่สิบเจ็ดครับดูปากนะครับวัตฟอร์ดอยู่ที่สิบเจ็ด มึงโดนนำ สองศูนย์ ครับ มึงสู้ไม่ได้เลยครับ มึงยังอยู่อีกเหรอครับโซชามึงควรต้องไปแล้วครับ มึงก็หน้าด้านนะครับยังอยู่อีกครับ ท้ายเกมครับมีให้สัมภาษณ์อีกครับว่าเราก็จะผ่านแม่งก็พูดเหมือนเดิมอีกครับว่ากูจะต้องผ่านไปให้ได้ เราพวกเราแฟนบอลจะต้องรวมแรงรวมใจกัน together together พ่องครับ มึงสู้ไม่ไหวแล้วครับมึงทำทีมไม่ได้ มึงไม่มีบารมีพอมึงไม่มีความสามารถมากพอ ตอนนี้นักเตะไม่เอามึงแล้วครับมึงเห็นวันนี้มึงก็รู้แล้วครับว่านักเตะไม่เอามึงแล้ว ช่วงหลังจากจบเกมเนี่ย แฟนบอลเนี่ยมีร้องเพลงไล่โอเลกุนาโซชาโซชาก็นำลูกทีมก็มีทั้งโรนัลโดมีทั้งบรูโน่นู่นนี่นั่นเดินไปที่สแตนที่แมนยูมาเชียร์นะครับแล้วก็ ไปขอโทษนะครับแต่มันมีอากัปกิริยาหนึ่งที่ถูก จับจ้องแล้วก็เพ่งเล็งก็คือมันจะมีช็อตที่โอเลกุนาโซชานะครับยกมือแบบอย่างเงี้ย bye bye เป็นเป็นเหมือนคือมีคนถอดรหัสออกมาว่ามันเหมือนอาจจะเป็นส่งสัญญาณอะไรนิดนึงหรือเปล่าว่า ก็อาจจะไม่ได้อยู่แล้วแต่คำสัมภาษณ์เลยครับ พูดประมาณแบบว่า บอร์ดบริหารเนี่ย ถ้ามีอะไรเนี่ยก็ต้องคุยกับเขาเขาเขาเชื่อว่าเขายังได้อยู่ต่อ อย่างนั้นนะครับ ซึ่งถ้าผมเป็นบอร์ดบริหารแล้วผมยังให้มึงอยู่ต่อเนี่ยผมต้องบอกว่าโอเล่มึงห้อยพระอะไรครับมึงถึงรอดได้ ทำทีมเหี้ยขนาดนี้ไทยลีกก็ก็ไม่เอาไว้นะครับ เจ็ดนัดหลังมึงแพ้ถึงห้าเนี่ยมึงเหี้ยแล้วนะครับ ในเมื่อบอร์ดบริหารมึงไม่ได้รู้เรื่องฟุตบอลเนี่ยมึงก็ควรจะต้องหาคนที่รู้เรื่องฟุตบอลเนี่ยมาทำแทนได้แล้ว แต่ผลสุดท้ายเจ้าของทีมมันมันไม่ได้เหมือนกันไงครับเจ้าของทีมแมนยูมันเห็นแก่เงินมากกว่าเจ้าของทีมอื่นอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นเสี่ยหมีเนี่ยเสี่ยหมีแม่งปลดทิ้งเลยครับถ้ามึงทำผลงานนี้เขาไปแล้วครับ สังเกตว่าทำไมเชลซีใช้โค้ชเปลืองแต่เขาได้แชมป์ไงครับ แต่โซชาเนี่ยปีที่แล้วมันก็บ่งบอกแล้วครับว่าคุณไม่มีโอกาสทำแมนยูได้แชมป์เพราะขนาดคุณทำทีมเจอเบียริวในแมตช์ชิงยูฟ่าคัพที่ จะบอกว่าเบียริวจะบอกว่าผมไม่ได้ดูถูกนะแต่เบียริวมันไม่มีอะไรสู้แมนยูเลยปีที่แล้วอะ แต่คุณทำแมนยูแพ้จุดโทษเพราะคุณไม่กล้าที่จะไปบุกใส่ในเก้าสิบนาที ทั้งๆที่คุณทำได้ตัวผู้เล่นคุณเหนือกว่าเราอาจจะได้เห็นผู้จัดการทีมคนใหม่แต่ก็อย่างที่ผมเอ่ยไปแหละครับว่าตอนนี้ผู้จัดการทีมคนใหม่อ่ะมันมีอยู่แค่ไม่กี่คนหรอกครับที่จะพอดึงกลับมาได้ก็แรนกิ๊กอีกคนนึงแต่ว่าแรนกิ๊กเนี่ยมีคดีเรื่อง ทำร้ายร่างกายผู้หญิงล่าสุดอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ทำทีมไหมอีกคนนึงก็เป็นดาเรนเฟชเชอร์ไมเคิลคาริกที่อยู่ในทีมนะตอนนี้เนาะ ที่ยังพอมีโอกาส ที่เหลือก็ยังไม่รู้ว่าจะดึงใครมาแทนได้ผมเชื่อว่าตอนนี้แฟนบอล เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เนี่ยให้ปลดโซชาแล้วครับ และเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกันครับว่าใครที่จะเป็นเต็งมาแทน วันนี้ขอขอบคุณทุกทุกการติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยว เอ่อถ้าพวกเราจะไลฟ์สดกันในทาง TikTok หรือในทาง YouTube Facebook เนี่ยอยากจะถามความเห็นเพื่อนๆนิดนึงว่า เอ่อจะลองฟังความเห็น ว่าเราจะทำโอเคไหมเพื่อนๆจะมีคนมาดูเราไหมอะไรเรากลัวว่าเราจะไม่มีคนดูมากกว่า อยากได้การติดตามจากเพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคอนเทนต์ออกมา เราจะมีคอนเทนต์ที่หลากหลายเป็นอัปโปรโมทก่อนแล้วกันเราจะมีการทำคอนเทนต์ที่หลากหลายมากขึ้น ฟุตบอลเนี่ยเราก็จะมี พี่กายนะครับอีกคนนึงก็คือคุณกายจะมาดูเรื่องบอลไทยโดยเฉพาะนะครับส่วนผมเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับผมเป็นเด็กแมนยูนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับบอล Premier league แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นแมนยูเป็นหลักแต่ทีมอื่นผมก็ดูนะครับอ่ายังไงก็ฝากทุกๆท่านติดตามด้วยนะครับแล้วก็ นิดนึงนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของเราให้ในทั้ง Facebook ใน YouTube และก็ใน TikTok หน่อยนะครับเพราะว่า ตอนนี้เราติดใน YouTube กับ Facebook อยู่ว่าตอนนี้ใน YouTube เราเราต้องไปขอลิขสิทธิ์ของทาง True Vision เนาะเราจะต้องมีเขาเรียกมีเกณฑ์ ที่ว่าจะต้องมีคนติดตามเท่าไหร่ต้องมียอดคนดูเท่าไหร่ในหนึ่งคลิป นะครับเพื่อที่เราจะขอภาพไฮไลท์เข้ามาใช้ได้ทีนี้เราติดอยู่ใน YouTube เรายังไม่ถึงยังไงก็ขอความกรุณาเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมหน่อยนึงนะครับเพื่อพวกเราจะได้มีคอนเทนต์ดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ แฟนแมนยูหวังว่าจะได้ได้รับข่าวดีไวๆนี้ส่วนแฟนทีมอื่นนะครับที่จะเซฟโอเล่ก็ อย่าเซฟเลยครับเห็นใจพวกผมนะครับยกมือไหว้แล้วครับ ให้โอเล่มันไปเลยครับพวกผมไม่ไหวแล้วครับ ดูบอลทุกวันนี้นี่เห็นไหมครับหัวล้านนะครับเนี่ยเครียดครับ นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับสวัสดีครับ